เอา อ่ามา test volume อ่ามา test อี คิว นะครับแหลมนะครับปิดแหลมก่อน อ่าเปิดแหลมสุด ใช้งานได้ปกตินะครับปิดเสียงกลาง เปิดเสียงกลางสุด อ่าเปิดเอาไว้ตรงกลางก่อนนะปิดเบสครับเสียงจะแห้งๆเลย อ่าเปิดเบสสุดครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เราชอบแล้วว่าเราชอบแบบไหนเดี๋ยวผมมาลองที่ผมชอบนะต่อมาเอฟเฟกต์ delay กับ reverb ต้องเปิดคู่กันนะครับ ผมจะเปิด delay ไว้เก้าโมงและ reverb ประมาณเที่ยง เห็นไหมครับเป็น delay เป็น reverb แล้ว อ่าเปิด delay เยอะครับ ถ้าเราอยากได้ reverb เยอะเราก็เพิ่ม reverb ไปฉ่ำๆเลย โอ้โหฉ่ำมากนะตัวนี้ดีเลยนะใช้ได้เลยอ่ะผมจะปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาลองเล่นเป็นเสียงแตกดูบ้างครับลองดู เราต้องลด volume ก่อนนะครับอ่ะลองดู เห็นไหมครับว่ามันจะแตกเบาๆอันนี้กีตาร์ผมมันจี่นะครับไม่เกี่ยวกับตู้แอมนะครับปกติเนาะกีตาร์ที่เป็น single coil มันจะจี่อยู่แล้วนะครับ อันนี้เปิด gain สุดเลยนะแบบแตกหนักมากแบบชาวล็อกได้เลยครับ โอ้โหใช้ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองปรับ อี คิว เล่นดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะ ประมาณนี้เลยครับนี่สาวที่ผมชอบอ่ะเดี๋ยวลองอีกช่องหนึ่งดูนะครับว่าช่องหนึ่งจะเป็นแบบไหนนะช่อง Active นะลองมาดู <coughs> ผมเรียนเสียงแตกต่อเลยนะครับผมลองดู ที่อย่างที่ผมบอกนะครับช่องนี้เวลาเล่นเนี่ยมันจะเสียงมันจะหนาขึ้นมาเลยนะช่องคำว่า Active นะลองดูนะ